สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะมาดูแมตช์แข่งระหว่างทีมโคนเวสทีมเคมบ้านเคมนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ารอบนี้เคมจะโดนคาบ้านหรือไม่ มาดูกันนะครับ จังหวะนี้เปิดนะครับ วิ่งมาทีมเคมวิ่งมาครับ จังหวะนี้ส่งมาส่งต่อส่งมาต่อให้เพื่อนยังไง วิ่งมาปุ๊บเรียบร้อยโดนสกัดจะยังไงครับจังหวะนี้ส่งมาแล้วหลุดแล้วครับ จะหลุดไหมหลุดแล้วครับ อุ้ยโอ้ยหลุดแล้วครับเตะไหมเข้าลูกไหมครับ ลูกแรกมาครับ เข้าเลยครับโอ้ยลูกแรกโอ้ไม่น่าเชื่อ เข้าแล้วครับ เนื่องจากนักเตะสกัดไม่ทันแล้วโกครับพุ่งมาครับจะโดนเตะก่อนโอ้โหไม่เป็นไรครับ ยกต่อมานะครับ ส่งบอลมาครับ จังหวะนี้ยังไง วิ่งมาหลบมาครับวิ่งขึ้นหน้ามาปุ๊บมาครับจังหวะนี้ยังไง เตะปุ๊บเตะโอ้ยโอ้เกิดอาการแรกครับโอยาเตะเคลียร์ออกสนามไปก่อนโอ้ยดูกันนะครับมีโอกาสคาบ้านมากเลยนะครับ ทีมเคมจะคาบ้านหรือไม่เรามาลุ้นกันเลยนะครับโอ้ยวิ่งมาครับวิ่งมาวิ่งมาจังหวะนี้ยังไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วครับมาแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหมาครับกูมงทันครับโอ้โหใช่ว่าทีมโคนนะครับ เอาเรื่องเลยเฉพาะเลยนะครับ จังหวะนี้ยังไง วิ่งขึ้นมาครับหลบมาทำการส่งไม้เพื่อนส่งมาครับ วิ่งมาดูนะโกเซฟได้ไหมโกเรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งครับตีตื้นมาเสมอนะครับ โกเซฟไม่ได้นะครับโอ้ยนะครับดูครับช็อตนี้ช็อตนี้ยังไง วิ่งมาปุ๊บจังหวะนี้เตะเตะปุ๊บโอ้โหเข้าสามเหลี่ยมด้วยครับ โอ้โหโกครับพลาดครับออกมาครับ ส่งมาจังหวะนี้ยังไง วิ่งมาสกัดบอลได้ไหมอู้แล้วโอ้ยฟาวก่อนครับโอ้ my god จังหวะนี้ครับยังไงเตะมายังไงครับโอ้โหเตะไกลมากโอ้โหเกือบเตะเข้าครับ โอ้โหแต่ว่าออกจากเขตโกนะครับ ยังไงจังหวะนี้โกส่งไปไหน โกส่งให้ใครโอ้โหได้บอลอีกแล้วครับ ยังไงโอ้โหจังหวะนี้หลุดแล้วครับหลุดหลุดไหมอุ้ยมาแล้วครับจังหวะนี้จะเข้าไหมโอ้โหโดนสกัดกันนะครับโอ้โหน่าเสียดายนะครับ จังหวะนี้วิ่งมาครับทีมเคมวิ่งมาส่งบอลไหมโอ้โหไม่ยอมส่งบอลเพื่อนนะครับมัวแต่เลี้ยงเดี่ยวโอ้ my god มาครับจังหวะนี้ยังไงทีมเคมแย่งบอลได้ยังไงส่งมาให้เพื่อนแล้วไงต่อส่งมาให้เพื่อนต่อวิ่งมาครับจะหมดแล้วครับครึ่งแรกโอ้ my god อุ้ย มาครับวิ่งมาวิ่งมา โอ้ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับเฮ้ยเอาถูกแล้วครับ ต่อไปครับวิ่งมาครับดีมาส่งให้เพื่อนเพื่อนวิ่งมา วิ่งมาเข้าไหมลูกนี้เข้าไหมจะเข้าไหมโอ้โหไม่เข้าโอ้โหนั่นโกเซฟก่อนนะครับโอ้โหออกสนามเรียบร้อยครับครึ่งแรกครับหนึ่งหนึ่งนะครับ มาครับจังหวะนี้ส่งมาวิ่งมายังไงส่งมาให้เพื่อนต่อต่อบอลไหมโอ้โห ครับโอ้โหส่งบอลให้เพื่อน เอาโดสกัดก่อนทีมเคมวิ่งมาครับจังหวะนี้ ยังไงทีมเคมส่งให้ใครส่งให้ใคร ส่งให้เพื่อนเพื่อนวิ่งไหมเพื่อนไม่วิ่งโอ้โหโดนทีมสกัดบอลกันนะครับโอ้โหจังหวะนี้ทีมโคนต่อบอลนะครับตอนนี้ครับหลุดเดียวไหมคุยหลุดเดียวแล้วครับหลุดเดียวแล้วครับโอ้ยโอ้ยโดนสกัดไปอีกแล้วครับทีมเคม ยังไงครับจังหวะนี้ วิ่งนะครับส่งมาทีม โอ้ย หลบมาทีมเคมแดงบอลไปที่โต้ส่งให้เพื่อนแล้วยังไงต่อส่งมาไหมไม่ส่งมาครับหลุดเดียวแล้วครับดูวันนี้หลุดเดียวไหมหลุดไหมโอ้โหโดนแย่งบอลไปก่อนนะครับโอ้โหตอนนี้ครับ ทีมโคนครับส่งให้ใครส่งให้เพื่อนครับโอ้ยเหมือนทีมเคมได้ทีมเคมได้ครับทีมเคมไปแล้วครับ ยังไงก็มาแดนของทีมโคนยังไงครับทีมเคมจังหวะนี้ส่งให้เพื่อนไหมไม่ส่งครับโอ้โห ได้ว่าเลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงเดี่ยวนะครับโอ้ย มาจังหวะนี้ยังไง ทีมเคมได้สกัดบอลเตะไม่เตะ ยังไงครับตอนนี้ การวิ่งมาครับทีมโคน ไม่ใช่ครับทีมเคม จังหวะนี้ยังไงโอ้โห เลี้ยงเราบริโต้ส่งมาให้เพื่อนครับจังหวะนี้ยังไงจะหลุดไหมหลุดไหม มีแบ็คแฮมอยู่ยังไงโอ้โห เพื่อนไม่ได้รับบอลนะครับโอ้โหตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกสิบวิ สิบนาทีนะครับเขาจะทำประตูได้หรือไม่ไม่รู้นะครับ มาครับตอนนี้วิ่งมาครับ วิ่งครับจังหวะนี้ยังไงต่อบอลกันครับโอ้โห โหวิ่งหลบได้โอ้อย่างตึงเลยจังหวะนี้วิ่งหลบมาส่งให้เพื่อนยังไง ส่งให้คนหนึ่ง อ้าวโอ้โหโยนสกัดโอ้โหบอลได้ครั้งได้โอกาสยังไงครับจังหวะนี้เตะมาเตะมาอ้าวโห เตะเข้าโกตัวเองนะครับโอ้ my god นะครับ เมื่อกี้นะครับเตะมาครับได้แล้วครับวิ่งมาโอ้โหซัดเข้าโกตัวเองโอ้ my god ทุกคน โอ้โหครับแล้วบวกสองครับส่งมา ใกล้หมดเวลาแล้วครับเขาจะแก้เกมได้หรือไม่มาดูกันนะครับ โอ้โหแก้เกมไม่ได้ครับสองหนึ่งครับเรียกว่าทีมเคมคาบ้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ